วันนี้อยู่บ้านแล้วนะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามา vlog หนึ่งวันกันดูนะคะ ว่าเราเนี่ยทำอะไรบ้างนะทุกคน ลงนิดนึงนะ ไม่เป็นไรหนังสือหนังสือหนังสือไม่ได้หนังสือนะคะ บ้านจาหนังสือเยอะ นี่คือชุดอยู่บ้านนะกลับมาไทยโอ้ดูชุดชุดอยู่บ้าน <laughs> ป้ามาก บ้านจามีคุณมี่ด้วยนะ ไปดูคุณมี่กันดีกว่าไปทุกคนไปพาไปดูคุณมี่ จิมมี่เป็นไรงอนหนอ งอนนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาไม่ได้ขึ้นมาเดี๋ยวจะจะเปิดประตูตรงนั้นให้เขาขึ้นมาดีกว่า เปิดประตูให้นะนี่ ดูเขาจ้องจะเล่นงานคุณอยู่นะคะใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นคุณเขาจะมาตรงนี้แม่ไม่รู้ว่าเราแอบเอาคุณเข้ามาอยู่ตรงระเบียงตรงนี้นะระเบียงหน้าบ้าน แล้วจะจะนั่งทำงานตรงนั้นไปนะคะ ส่วนคุณเขาเนี่ยมาแล้วเห็นไหม ส่วนอันเนี้ยตรงกั้นไว้เลยค่ะปะตะกุยค่ะตะกุยจนเป็นรูโบโบเลยนะแล้วเขาก็เข้ามาในบ้านค่ะเพราะฉะนั้นต้องทำอย่างนี้ไว้นะคะตะกุยไม่ได้เอาให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้เราจะรีวิวบ้านอยู่ดีๆอันนี้คือรูปคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตอนแต่งงานวางตรงนี้ คือตรงนี้เคลียร์พื้นที่ไว้นะคะทำชั้นขึ้นมาใหม่เดี๋ยวเราจะเอารูปภาพมาติดกันนะคะ ก็เลย เคลียร์ๆโล่งๆไว้อย่างเงี้ยค่ะ มีกรอบแล้วนะ ซื้อกรอบรูปมาให้ดู นี่กรอบรูปนะคะ กรอบรูปของเรา แต่เรายังไม่ได้ติดรูปใดๆนะคะ แต่มีกรอบแล้วหนังสือการ์ตูนนะคะ ตั้งแต่รุ่นพ่อทุกคนดูดิพ่อจะชอบอ่านชอบอ่านการ์ตูนมากค่ะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่เลย นี่คือภาพแต่งงานนะคะ ผมก็คือแบบเกาหลีมาก นี่เดี๋ยวเราก็จะนั่งทำงานนะ นั่งตรงนี้แหละทุกคน จะชอบมานั่งตรงห้องนั่งเล่นนะแต่ว่าบรรยากาศมันดี แล้วมันก็ได้ยินเสียงน้ำตก ซึ่งอย่างเงี้ยหาไม่ได้ที่ญี่ปุ่นนะ ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นจาโคจังอะคืออยู่กันห้องเล็กๆใช่ปะแล้วก็เป็นอพาร์ตเมนต์เดี๋ยวเสียงดังนี่นะขออภัย ก็บ้านเราที่ญี่ปุ่นนะคะมันเป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆใช่ป่ะทุกคนจ้าก็แบบไม่มีบริเวณไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่กี่ก้าวก็ถึงห้องน้ำไม่กี่ก้าวก็ถึงห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่นี่มันใหญ่นะ <laughs> รู้สึกว่าบ้านจะมันใหญ่เกินอ่ะเดินแล้วมันเหนื่อยทุกคนขนาดเข้าห้องน้ำยังเหนื่อยอ่ะรู้สึกเหนื่อยสภาพแวดล้อมมันไม่เหมือนที่เราอยู่แต่ว่าจะชอบตรงสวนข้างบ้านตรงเนี้ยมันร่มรื่น น้องจิมมี่ก็คือนะน้องเขาอยากจะเข้าบ้านนะคะแต่เข้าไม่ได้นะเรามีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ ทำจะเป็นแผลที่ขากัดหลายรอบนะกัดขาจ้าทั้งกัดทั้งข่วนเลยหมาหรือแมวก็ไม่รู้นะคะ เห็นหน้าตาซื่อๆอย่างนี้น่าดุมากนะบอกเลย กี้จะแบบหลับไป ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ตื่นมาทำงานต่อ คือบางทีนอนแล้วมันทำให้รู้สึก fresh มากขึ้นนะ อันนี้จะแนะนำว่าถ้าใครที่ทำงาน work from home หรืออะไรเงี้ย แล้วถ้ารู้สึกว่ามันเหนื่อยไม่ไหวนะ แล้วแบบง่วงนอนก็คือให้นอนเลย แต่ว่าก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้แบบเมื่อกี้ค่ะ จะนอนไป ยี่สิบ นาที ถ้าเราแบบรู้สึกไม่ไหวแล้วตาล้าสมองมันจะเหนื่อยนะ ก็ให้นอนไปเลย พอนอนเสร็จเราก็ตื่นมามันก็จะ fresh แต่ก็คือนอนแป๊บเดียวไม่ใช่ว่าแบบสองชั่วโมงสามชั่วโมงอย่างเงี้ยโนปะแค่นอนให้มันได้พักจากอาการล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะรันงานต่อได้ ตอนนี้มันห้าโมงสี่สิบเจ็ดละ เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวข้างล่างกันดีกว่านะคะ กลิ่นชะอมแบบลอยไปถึงชั้นสองของบ้านเลยทีเดียว นี่ อุ้ย ชิม ระวังนิ้วจ้านะคะ เสียวนิ้ว ต้มไปอย่างนี้จะได้แบบมันกุ้งด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
น้ำตาลละลายก็ใช้ได้แล้ว
เอาไม่ได้หลักการมันกุ้งอะไรไม่เกี่ยว ยำขนมจีน แกงส้ม และไม่เกี่ยว อะไรคะ
ปลากระป๋องไทยมีที่นู่นหรือเปล่า
มีในร้านอาหารไทยอย่างเดียวค่ะ มะขามหวาน ชอบมากเลยพี่จ๋าชอบส่งมาให้นะ พี่จ๋าใส่ตำมา ชอบส่งมาให้ตอนนี้อยู่ไทย น้องเจอมีมะขามหวานแล้วนะคะพี่จ๋า คนอย่าโฟกัสหน้าเรามากนะ หาหมอสิวอยู่ก็อย่าแซวสิวมาก หมดความมั่นใจ ถ้าฉันรวยฉันจะสวยให้ดูเดี๋ยวนี้ต้องมีสแกนแล้วมั้ง นะคะอาบน้ำเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเรามานั่งทำงานต่อนะคะ เราเป็นคน workaholic มากอะเมื่อปีที่แล้วเราก็ไม่เล่าให้ฟังเนาะเราก็ไปเข้าสู่ขบวนการทำ ไอ ยู ไอ ค่ะทุกคน ไอ ยู ไอ ก็คือกระบวนการทำลูกนั่นแหละผสมเทียมนะคะทำ ไอ ยู ไอ ไปทั้งหมด หก ครั้งนะทุกคนแล้วก็ยังไม่ติดลูกสักที ตอนนี้จะก็เลยปล่อยชิลแล้วค่ะ ไม่รีบร้อนอะไรละ เวลาไปหาหมอแต่ละทีทุกคนรู้สึกว่ามันทรมานมาก แล้วก็เอฟเฟกต์ที่เราได้กลับมาจากการที่เราไปเข้าขบวนการทำลูกแล้วพวกนี้ก็คืออะไรรู้ปะสิว ยาที่ทานนะทุกคนคือแบบทำให้สิวเราขึ้นแบบปูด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 แบบ โอ้ยทั้งหน้าแล้วเนี่ยทุกคนดูดิปะเนี่ยจาก็ต้องมารักษาอย่างเงี้ยมันทำให้สุขภาพจิตเราเสียมากเลยอะใครเคยทำลูกนะจะแบบเข้าใจบางเขาบอกว่าเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นแต่ละคนนะมันจะไม่เหมือนกันขอพักการไปหาหมอก่อนถ้ามีโอกาสถ้าว่างถ้ารู้สึกว่าพอเมื่อไหร่ก็ค่อยแบบไปทำเด็กหลอดแก้วไปเลยทีเดียวอะไรเงี้ยไม่ต้องมานั่งทรมานโดนฉีดยาเรื่อยๆทุกคนแล้วฉีดยาเจ็บมากทรมานมากแต่เราก็แบบสู้อะนะคะทำ ไอ ยู ไอ มาหกครั้งก็นั่นแหละค่ะ เราก็ยังไม่มีลูกนะคะ แล้วก็ได้น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ได้สิวนะคะนะทนดูหน้าตาแบบนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันตอนเช้านะคะ ตื่นนอนแล้วนะคะอาบน้ำกันเถอะ และนี่ก็คือคอสตูมของเราวันนี้นะคะสาวชาวป่านะคะ ไม้ม็อบนะคะนี่คือไม้วิเศษ แล้วเราก็ถูบ้านเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งทำงานกันนะคะ ทุกคนวันนี้วันเสาร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่ออกไปกินข้าวกับเพื่อนๆนะคะเนี่ยเราจะมาเริ่มงานกันแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็โอ้กี่โมงแล้วอะสิบโมงแล้วยังไม่ได้เริ่มงานเลย แม่โทรมาแป๊บนึง ค่ะแม่
จ้าเดี๋ยวแม่ อ่าซื้อพิซซ่าแวะเข้าไปนะลูกนะเดี๋ยวแม่จะโทรหานะ
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวแม่จะไปเอาเอาไปส่งให้ลูกนะแม่ซื้อผักเล็บให้ลูก
อ๋อขอบคุณค่ะแม่ โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ คุณแม่แวะร้านพิซซ่าค่ะทุกคน <laughs> คุณแม่แวะร้านพิซซ่าแล้วแม่ก็โทรมานะคะ จะแวะเอาพิซซ่ามาให้ แล้วก็ทุกคนเมื่อก่อนน่ะมันจะมีพิซซ่าที่จะชอบกินเลยของพิซซ่าคอมพานีนั่นก็คือหน้าอโลฮาค่ะ ซึ่งมันนานมากนะมันประมาณสิบปีที่แล้ว ซึ่งมันแบบอร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยกว่าฮาวายเอียนอะ แต่ก็คือมันเลิกขายไปนานแล้วค่ะ แล้วเราก็ตามหามานานแล้วนะคะ แล้วเราก็รอเขาเปิดไลน์ของพิซซ่าอโลฮามานานมาก ก็ไม่เปิดสักทีนะคะ มันมีรสอะไรที่คล้ายๆกันยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยนะ เพราะเราแบบอยากกินมาก มันไม่ได้กินนานมากเลยอะรสชาติเนี้ย วู้ หน้าฮาวายเอียน ทานกันเถอะดูซิว่ารสชาติจะถูกใจเหมือนที่เราเคยทานหรือเปล่า อืม สงสัยทานพิซซ่าญี่ปุ่นจนชินหรือเปล่า พอทานของไทยรู้สึกว่าของไทยรสชาติมันเข้มมากเลยอะมันเข้มจนแบบจนไม่ได้ลดความหวานของแป้งของอะไรเงี้ยหรือไงหรือยังไงไม่เข้าใจไหนลองกินเปล่าๆนะคะ ทานเปล่าๆมันโอเค แต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ซอสมันอะคือซอสมันมันจัดเกินนะ何を食べてるの Louis Bosti. I wanna drink that. We don't have it in Thailand. I will feel like I'm not good enough, something like that, you know. I don't know why. เริ่มกันค่ะ แล้วเราก็จะใส่ชุดนอนตัวเดิม ดูดิ มีใครที่นี่เขาซักชุดนอนก็บ่อยๆถูกปะ มา เรามา อาบน้ำกัน เดี๋ยวจะต้อง ทายาสิว อุ๊ย อะไรร่วง ต้องทาทิ้งไว้อย่างเงี้ย แต่จะก็จะชอบล้างหน้าก่อน นี่ทั้งทายาแล้วก็ทานยาเลยนะ ถ้าใครที่แบบเออมีแผนว่าจะมีบุตรอะไรเงี้ย ก็ต้องปรึกษาคุณหมอนะ จะไปซื้ออะไรทาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เด้อ คือสารบางอย่างอ่ะมันเป็นอันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะปรึกษาคุณหมอนะ ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ นั่งทำงาน วันเนี้ยตัดได้ไปประมาณสามนาทีแล้ว แต่ทุกคนอยู่ดีๆไฟเสีย ลบทิ้งแล้วเดี๋ยวต้องตัดใหม่ คือตัดไปตั้งเยอะแล้วนะ ไม่ชอบแบบนี้เลยอะไม่ชอบแบบเหตุการณ์อุบัติเหตุอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เรามีอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องงานนะ ตัดคลิปเนี่ยใช้พลังงานของคอมพิวเตอร์เยอะมากนะค่าอุปกรณ์นะเอาจริง หลายคนนะอาจจะแบบอุ้ยทำไมจ้างตัดแพงจ้างตัดแพง ทุกคนคะมันไม่แพงหรอกนะคะ การตัดคลิปหนึ่งคลิปไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆตัดออกมาได้นะ คือคอมคุณก็ต้องแบบแรงระดับหนึ่งนะ ถึงจะตัดเพื่อที่จะขายให้คนอื่นได้ แล้วเวลาที่เราจะซื้อคอมเราต้องไหมคะ เรามีต้นทุนทุกอย่างมีต้นทุนหมดค่าไฟ ค่าความเสื่อมของของของเรา ถ้าใครที่ตัดไม่ได้เราจ้างเขาอะ สองพัน สามพันน่ะก็จ่ายไปเถอะถูก ทุกวันนี้จะยังคิดเลยนะว่าตัดคลิปคลิปนึงเนี่ย สองถึงสามพันเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่ากับสิ่งที่เราแบบ ใช้จ่ายไปอะทุกคน มันไม่ใช่แค่ค่าคอมนะ ไม่ใช่ค่าค่าเสื่อมอุปกรณ์อย่างเดียวนะ มันมีค่าลิขสิทธิ์เพลงค่าอะไรที่ตัว editor ที่เขาเป็นฟรีแลนซ์นะเขาต้องจ่ายเที่ยงคืน แจงทำงานอยู่เลยนะคะ เพราะอะไร เพราะเราอยากทำ เรามาทำงานกันให้เสร็จดีกว่า